เฮียคงมีกระดาษอะไรไม่ได้ไม่รู้มามา
มีในรถ
เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรายละเอียดนิดนึง
มีบัตรเขาไหม
อ่ะอ่ะ
ขวัญ
บัตรสามสิบบาทแล้ว
มาเดี๋ยวเจ๊จดให้ก็ได้มา
สามสิบบาทรักษา
นี่นี่เขามีชื่อเขา
ทุกโรค
ที่ไปที่บ้านที่บ้านหมุน
ท่ากระดานโออยู่ฉะเทรา
หัวลงอะ เจ๊ไปถาม อายุเขาด้วยนะเขานอน
มา ตัวเองก็ไปถามสิ
แกวิบัติโรงพยาบาลมันค่ายเป็นโรคอะไร
เป็นโรคอะไรไม่เป็นนะไม่มีโรคประจำตัว
ยี่สิบเจ็ดปี
แข็งแรงดี
เอาบ้านเลขที่นี้เลยใช่ไหม
เอาตามนั้นเลย
ดูพฤติกรรมแกก็แข็งแรงดี
สี่สิบเอ็ด
เอาก็เอาเป็นคู่เลย
ยืมเดี๋ยวมาคืน
เอาไปข้างเดียวมันก็ขาดคู่ดิท่านนี่ชอบผ้าเขาจริง
ว้าว โอ้ยังคง
น้อง